สวัสดีครับแฟนคลับมหาเฮงทีวีทุกท่าน วันนี้กลับมาพบกับผมอีกแล้วครับสำหรับคำทำนายดวงตามตำราของไทยโบราณ วันนี้ผมจะขอทำนายดวงสำหรับท่านที่เกิดในปีชวด จะเป็นการวิเคราะห์ดวงครับประจำเดือนพฤษภาคม ปีพศสองพันห้าร้อยหกสิบแปดนะครับ ผมต้องบอกเลยนะครับว่าเดือนพฤษภาคมนี้ท่านที่เกิดปีชวดนะครับ อาจจะต้องเจอกับปัญหาและอุปสรรคกันบ้างนะครับ บางทีคุณอาจจะรู้สึกว่าทำไมชีวิตนะครับ ช่วงนี้รู้สึกว่ามันตันไปหมดเลย ไม่ว่าจะเป็นเรื่องงานเรื่องความสัมพันธ์ คุณอาจจะรู้สึกท้อนะครับ หรือรู้สึกแบบอะไรยังไงล่ะครับ อารมณ์ขึ้นขึ้นลงลง บางครั้งก็รู้สึกเหนื่อยกับทุกสิ่งทุกอย่าง จนอยากจะหยุดพักนะครับ อยากจะหยุดเอาไว้ แต่คุณอย่าลืมนะครับว่าชีวิตเนี่ยไม่เคยหยุดเดิน การที่คุณรู้สึกว่าทุกอย่างมันหนักขึ้น แสดงว่าคุณกำลังเติบโตไปในทิศทางที่ดีขึ้น คุณต้องอดทนไว้นะครับ แล้วจะผ่านไปได้ ก่อนจะพบกับคำทำนายดวงครับ ท่านไหนที่เข้ามาเจอผมวันนี้ครั้งแรกครับ อย่าลืมกดติดตาม กด ซับสไครบ์ ของทางช่องไว้ด้วยนะครับ เพื่อที่คุณจะไม่พลาดสำหรับการรับชมคลิปใหม่ๆ รับคำทำนายดวงใหม่ๆ รับพลังงานดีๆ รับสิ่งดีๆ จากทางผมนะครับ เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลา เดี๋ยวผมจะเจาะลึกให้ทีละประเด็นนะครับ ดวงด้านการงานครับ สำหรับท่านที่ทำงานประจำนะครับ ในเดือนพฤษภาคมนี้ คุณอาจจะรู้สึกว่าทำไมงานมันหนักเหลือเกินนะครับ งานมันล้นมือไปหมดแล้วนะครับ แล้วงานที่ได้รับมารู้สึกว่ามันทำไมมัน challenge มันยากขึ้นทุกวันนะครับ คุณอาจจะมีความขัดแย้งนะครับ ในที่ทำงานหรือการสื่อสารการพูดจาเนี่ยที่ไม่ค่อยลงตัวนะครับ ระหว่างตัวคุณเองกับเพื่อนร่วมงานหรือว่าเจ้านายนะครับ แต่ผมเชื่ออย่างยิ่งเลยนะครับ ถ้าคุณอดทนและพยายามทำงานที่ได้รับมอบหมายให้เต็มที่นะครับ ปัญหาที่มันเกิดขึ้นเนี่ยจะค่อยๆคลี่คลายไปเองนะครับ การทำงานในช่วงนี้นะครับ คุณต้องใช้ความใจเย็น อย่ารีบร้อนนะครับ ที่สำคัญผมบอกเลยอย่าตัดสินใจลาออกนะครับ แม้ในตอนนี้คุณคิดบอกโอ้โหหรือว่าฉันจะไปหางานใหม่ สมัครงานที่ใหม่ดี ผมบอกเลย อย่าคิดนะครับ อย่าคิดตัดสินใจลาออกเป็นอันขาด ถ้าคุณตั้งใจทำมันให้ดี ตั้งใจทำให้เต็มที่ ตั้งใจทำต่อไปเนี่ย โอกาสที่ดีๆเนี่ย โอกาสที่ดีจะตามมานะครับ การที่เราทำงานเต็มที่ ทำงานดีเนี่ยนะครับ มันไม่ใช่ว่าเขาเรียกว่าผลลัพธ์นะมันไม่ใช่ว่ามันจะเกิดขึ้นทันทีนะครับ โอกาสมันไม่ได้ว่าจะวนมาทันทีนะครับ แต่ถ้าคุณทำผลลัพธ์ทำสิ่งที่คุณได้รับเป้าหมายเนี่ยให้ดีตลอดเวลาได้ดีต่อเนื่องนะครับ สักวันโอกาสอ่ะมันเข้ามามันจะใช่ของคุณแน่นอนนะครับ แต่ถ้าคุณแบบสามวันดีสี่วันไข้นะครับ หมายความว่าปีนี้คุณทำดีปีหน้าคุณไม่ดี เดือนนี้คุณทำดีเดือนหน้าคุณทำแย่ โอกาสมันเข้ามา อาจจะไม่ใช่คุณก็ได้นะครับ เขาก็ต้องมองคนที่ทำดีต่อเนื่อง เพราะฉะนั้นอันนี้ผมฝากไว้ด้วยนะครับ อย่าโลเลนะครับ ถ้ามาเจอคลิปผมวันนี้ใส่ให้เต็มที่ใส่ให้เกินร้อย แล้วคุณจะประสบความสำเร็จครับ ส่วนที่ท่านไหนที่ทำธุรกิจส่วนตัวนะครับ เดือนนี้ผมถือว่าเป็นช่วงเวลานะครับ ที่คุณต้องระมัดระวังในเรื่องของการลงทุน หรือการขยับขยายธุรกิจนะครับ คุณอาจรู้สึกว่าเงินทองเนี่ยนะครับ มันไหลออกไปเยอะเหลือเกินนะครับ ในช่วงนี้หรือว่าช่วงเดือนเมษายนที่ผ่านมานะครับ แล้วก็อาจจะไม่ค่อยเขาเรียกว่ารู้สึกว่าตัวเองไม่ค่อยมีโชคในเรื่องของการเงินนะครับ เพราะฉะนั้นผมบอกว่าอย่าไปคิดเรื่องโชค โชคดวงโชคชะตาเลยนะครับ นาทีนี้การบริหารจัดการเนี่ย เป็นสิ่งที่สำคัญที่สุดนะครับ คุณต้องรอบคอบนะครับ ให้มากขึ้นนะครับ อย่าเสี่ยงเกินไปนะครับ นักธุรกิจช่วงเดือนพฤษภาคมนะครับ พยายามอย่าเสี่ยงจนเกินไปนะครับ ในช่วงนี้ผมอยากให้คุณหาทางพัฒนานะครับ อะไรบางอย่างที่เกี่ยวกับธุรกิจคุณนะครับ ให้มันมั่นคง ให้มันมั่งคั่ง นะครับ อย่าเพิ่งขยับขยายมากนักนะครับ เน้นนะครับ พัฒนาฐานรากของคุณเนี่ยให้แข็งแกร่งก่อน ก่อนที่จะขยับขยายนะครับ อย่าเพิ่งท้อนะครับ อย่าท้อแท้ ความสำเร็จต้องใช้เวลา ผมเชื่อว่าคุณจะทำมันไปได้ คุณจะผ่านมันไปได้ด้วยดีนะครับ ส่วนท่านไหนที่เป็นฟรีแลนซ์นะครับ หรือว่าทำงานอิสระครับ ในเดือนนี้คุณอาจจะรู้สึกท้อนะครับ รู้สึกว่าทำไมงานมันลดน้อยลงนะครับ งานมันมีไม่เท่าเดิมอะนะครับ หรือว่างานเนี่ย มันไม่ได้เป็นไปตามที่คุณคาดหวังนะครับ เดือนนี้มันอาจจะมีความไม่แน่นอนนะครับ ในเรื่องของงานเนี่ยเกิดขึ้นนะครับ คุณอาจจะได้รับงานน้อยหรือนะครับ หรืองานน่ะรับมาแหละแต่งานมันไม่เป็นไปตามที่คุณคาดหวังไว้นะครับ หวังว่าจะได้เท่านี้ แต่พอทำจริงๆได้แค่นี้นะครับ แต่คุณไม่ต้องกังวลนะครับ วันนี้มาเจอคลิปผมแล้วนะครับ ขอให้คุณอดทนนะครับ และพยายามนะครับ หางานใหม่นะครับ หางานใหม่หมายความว่าคนที่ทำงานฟรีแลนซ์เนี่ยนะครับ เราเรารับจ็อบเรื่อยๆเนาะนะครับ ยังมีงานที่ดีๆรอคุณอยู่ อย่าจมกับความรู้สึกที่มันไม่ดีนะครับ อย่าจมกับสิ่งที่มันผ่านมา อย่าจมกับอดีต คุณต้องลืมสิ่งที่มันผิดพลาด สิ่งที่มันเขาเรียกว่าสิ่งที่มันทำให้คุณรู้สึกเฟลอะนะครับ แล้วก้าวข้ามมันให้เร็วที่สุด แล้วคุณจะเติบโตได้เร็วนะครับ พยายามหางานใหม่ๆเข้ามา แล้วพัฒนาทักษะของคุณเนี่ยเพิ่มเติมด้วยนะครับ แล้วทุกอย่างนะครับในอนาคตจะดีขึ้นเอง อันนี้ผมฝากไว้ด้วยนะครับ ส่วนดวงด้านการเงินครับ ในเดือนนี้นะครับ คุณอาจอาจจะไม่ค่อย สู้ดีเท่าไหร่อ่ะผมขอใช้คำอย่างนี้แล้วกันนะครับ คุณอาจรู้สึกว่าใช้เงินไปมากกว่าที่คุณวางแผนไว้ ผมย้ำนะครับ ผมย้ำว่าคุณเนี่ยวางแผนไว้ว่าเดือนพฤษภาคมเนี่ยจะใช้เงิน หนึ่งแสน บาท ผมสมมุติตัวเลขนะครับ แต่ความเป็นจริง คุณอาจจะใช้เงินมากกว่า หนึ่งแสน บาทนะครับ ซึ่งถ้าเป็นแบบนี้เนี่ยนะครับ อาจจะกระทบกับแผนการเงินของใครหลายๆคนที่วางแผนไว้นะครับ บางทีเนี่ยนะครับ คุณอาจจะเจอเหตุการณ์ที่ทำให้การเงินติดขัดนะครับ ในช่วงกลางเดือน ดังนั้นในช่วงนี้ที่คุณมาเจอผมเนี่ยนะครับ คุณก็ต้องระมัดระวังนะครับ การใช้จ่ายให้ดีๆ อย่าใช้เงินเกินตัวนะครับ หลีกเลี่ยงการลงทุนที่มันเสี่ยงเกินไปนะครับ พยายามเก็บหอมรอมริบเก็บออมไว้ใช้ที่จำเป็นในเดือนพฤษภาคมให้มากที่สุดเท่าที่จะทำได้นะครับ อันนี้ผมทำนายตามดวงที่ผมวิเคราะห์มานะครับ ไม่ได้บอกว่าคุณเฮ้ยต้องเชื่อผมทั้งหมดนะนะครับ แต่ผมบอกว่าถ้าคุณระวังไว้ก็ดีนะครับ ซึ่งถ้าคุณเก็บเงินไว้นะครับ ถ้ามันเกิดขึ้นมันก็กระทบกับคุณน้อยถูกไหมครับ แต่ถ้าคุณไม่เก็บไม่เริ่มวางแผน ซึ่งผมทำนายล่วงหน้าด้วยนะครับ คุณอาจจะกระทบหนักนะครับ แต่ถ้ามันไม่เกิดขึ้นเงินที่คุณเก็บมันก็เป็นเงินคุณนั่นแหละนะครับ มันก็งอกเงย ดอกเบี้ยทบตรงทบต้นเป็นเงินเก็บเรา ผมว่ามองมันเป็นเรื่องดีนะครับ การเตรียมตัวไว้ การเตรียมแผนไว้ ทุกอย่างมันดีขึ้นดีกับตัวคุณทั้งนั้นนะครับ อันนี้ก็ฝากไว้นะครับ ส่วนดวงด้านความรักนะครับ คนโสดนะครับ สำหรับคนโสดนะครับ เดือนนี้ คุณอาจรู้สึกเหงานะครับ แล้วก็รู้สึกว่าอยากมีใครข้างๆเนี่ยสักคนนะครับ <laughs> ลองถามใจตัวเองนะครับ ว่าตอนนี้คุณรู้สึกไหมว่า เอ๊ะ ฉันอยากมีคนแบบมาเคียงข้างฉันสักคนนะครับ แต่ขอให้คุณใจเย็นๆนะครับ ใจเย็นๆไว้นะครับ เพราะในเดือนนี้ผมต้องบอกว่าไม่ได้เหมาะที่จะตัดสินใจเรื่องความรักนะครับ ขอให้คุณทำความรู้จักกับตัวเองก่อน พูดง่ายๆคือรู้ รู้ตัวก่อนว่าคุณรักเขาจริงๆหรือเปล่านะครับ ความรักคืออะไรนะครับ การที่มีอะไรมาเติมเต็มคุณ คุณมองมันเป็นความรักแบบไหน อันเนี้ยผมอยากให้คุณอยู่กับตัวเองก่อนนะครับ แล้วก็รอจังหวะดีๆ รอจังหวะที่เหมาะสม ค่อยเปิดใจรับความรักใหม่ๆ รับรองว่าโอกาสดีๆ จะตามมาหาคุณ ตามมาที่คุณแน่นอนนะครับ ส่วนคนที่มีคู่นะครับ เดือนนี้ระวังการขัดแย้งนะครับ ทะเลาะกันเล็กๆน้อยๆนะครับ มีความไม่เข้าใจกันบ้างนะครับ อย่าให้ความเงียบนะครับ บางคนเนี่ยชอบเงียบใส่กันนะครับ สงครามเงียบนะครับ มันจะทำร้ายความสัมพันธ์ของคุณอย่างยิ่งเลยนะครับ สิ่งที่สำคัญที่สุดนะครับ ผมบอกเลย มันคือการพูดคุย การเปิดใจคุยกัน เปิดใจให้กันนะครับ หากคุณและคู่คุณนะครับ สามารถปรับความเข้าใจกันได้นะครับ ทุกอย่างมันจะดีขึ้นเองนะครับ สิ่งที่แก้ไขได้มันคือการเปิดใจพูดคุยกัน แล้วต้องคุยกันด้วยเหตุและผลนะครับ แล้วทุกอย่างจะดีเองนะครับ ส่วนสุขภาพพลานามัยนะครับ ผมบอกเลยว่าด้านสุขภาพเดือนนี้ คุณอาจรู้สึกเหนื่อย รู้สึกเหนื่อยง่าย รู้สึกเหนื่อยบ่อยนะครับ หรือมีอาการป่วยเล็กๆน้อยๆนะครับ ที่จะทำให้คุณไม่ค่อยมีแรงไปทำงาน ไม่ค่อยมีแรงไปทำอะไรนะครับ ผมแนะนำให้คุณพักผ่อนให้เพียงพอ แล้วก็ระวังนะครับในเรื่องของการดูแลตัวเองให้ดีนะครับ คือพยายามเพิ่มในเรื่องของการดูแลตัวเองให้มากๆนะครับ อย่าปล่อยให้สุขภาพสุขภาพของคุณเนี่ยแย่จนเกินไปนะครับ ทำตัวเองให้ alert อยู่ตลอดเวลานะครับ ถ้าสุขภาพเราดีเราจะไม่พลาดนะครับ ทุกโอกาสดีๆเข้ามา โอกาสดีๆเข้ามา ถ้าสุขภาพเราไม่ได้ เราจะไม่ได้รับมัน เพราะฉะนั้นดูแลสุขภาพตัวเองให้ดีๆนะครับ หมั่นออกกำลังกายบ้าง กินอาหารที่มีประโยชน์นะครับ สิ่งที่สำคัญต้องพักผ่อนให้เพียงพอ แล้วคุณจะมีพลังในการสู้นะครับ เคล็ดลับเสริมดวงนะครับ ต้องบอกเลยว่าเดือนนี้นะครับ ถึงแม้คุณจะเจออุปสรรคหลายอย่างนะครับ ที่ผมเล่ามานะครับ แต่ทุกปัญหามันมีทางออก ทุกปัญหาแฝงด้วยความสำเร็จมาเสมอนะครับ การสวดมนต์นะครับ จะช่วยคุณคลี่คลายนะครับ บทที่ผมแนะนำนะครับ ก็จะเป็นบทพระพุทธชัยมงคลคาถานะครับ อันนี้จะช่วยเสริมดวงด้านการงานและการเงินได้เป็นอย่างดีนะครับ หรือสวดมนต์บทที่คุณสวดเป็นประจำอยู่แล้ว บทที่คุณเคารพนับถือ ผมใช้คำอย่างนี้แล้วกันนะครับ นอกจากนี้นะครับ สิ่งที่สำคัญเลยนะครับ หลายๆคนก็มักจะถามผมมาว่า เฮ้ย การสวดมนต์น่ะ มันจะช่วยได้อย่างไรนะครับ มันงมงาย อ่ะ ผมบอกเลยว่า <coughs> ในทางที่มันเกิดขึ้นนะครับ เร็วที่สุดเนี่ยนะครับ การที่เราสวดมนต์เนี่ย จะทำให้เราได้สมาธิ เป็นการฝึกสมาธิอีกอย่างนะครับ โดยเฉพาะการสวดมนต์ที่แบบ สาม จบ ห้า จบ หก จบ เก้า จบ สิบ จบเนี่ย เป็นการฝึกสมาธิชั้นดีเลยนะครับ บางทีนะครับ หลายๆคนเริ่มที่การนั่งสมาธิฝึกสมาธิก่อนนะครับ บางคนทำได้มีผมผมเคยเจอนะครับ แต่มันทำยากนะครับ สำหรับหลายๆคนถ้าเริ่มที่การสวดมนต์เนี่ยนะครับ แล้วระลึกถึงคุณพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์เนี่ยนะครับ จะทำให้เรามีสมาธิ พอเรามีสมาธิเราจะไปปรับใช้กับการใช้ชีวิตของเราในทุกๆวันเนี่ย แล้วคุณจะทำทุกอย่างออกมาได้ดี เพราะคุณมีสติไงนะครับ อันนี้ผมก็ต้องบอกเลยว่า มันจะเห็นผลได้เร็วนะครับ ส่วนอื่นๆจะตามมานะครับ ไม่ช้าก็เร็วนะครับ นอกจากนี้นะครับ คุณอย่าลืมเลย อันนี้สำคัญมากๆ อย่าลืมดูแลพ่อแม่นะครับ บิดามารดา การแสดงการแสดงความกตัญญูกตเวทีนะครับ จะช่วยเสริมดวงให้คุณเนี่ยให้ดียิ่งขึ้นไปอีก จะปลดล็อกคุณทุกปัญหาอุปสรรคนะครับ ถ้าคุณรู้สึกติดติดขัดขัด ผมบอกเลยว่าจะปลดล็อก คุณจะตกน้ำไม่ไหล ตกไฟไม่ไหม้ จะมีแต่เรื่องดีๆเข้ามา ผมบอกเลยนะครับ อย่าลืมทำนะครับ เดือนนี้นะครับโดยภาพรวมผมขอสรุปเลยนะครับมีทั้งเรื่องหนักเรื่องเบานะครับเรื่องเรื่องหนักเรื่องเบาแต่เรื่องทุกเรื่องราวที่เกิดขึ้นกับคุณล้วนแฝงมาด้วยความสำเร็จล้วนแฝงมาด้วยสิ่งสิ่งดีๆอยู่ที่คุณจะมองเห็นมันหรือเปล่านะครับทุกอย่างที่เกิดขึ้นในชีวิตจะช่วยให้คุณเก่งขึ้นแข็งแกร่งขึ้นเติบโตขึ้นนะครับบางช่วงคุณอาจรู้สึกว่าทุกอย่างมันยากเหลือเกินนะครับแต่ผมเชื่อเถอะครับว่าถ้าคุณไม่ท้อและเดินหน้าต่อไปเนี่ยโอกาสดีๆจะมาหาคุณแน่นอนนะครับกดไลค์กดแชร์นะครับแล้วก็กดติดตามช่องมหาเฮงทีวีนะครับเพื่อไม่ให้พลาดการทำนายดวงในเดือนถัดไปนะครับถ้าคุณฟังแล้วคลิปนี้คุณรู้สึกแม่นคุณรู้สึกตรงนะครับแล้วอยากแชร์ไปให้คนที่เกิดปีชวดนะครับเพื่อนำไปปรับใช้ในการใช้ชีวิตนะครับดวงที่ผมทำนายไปจะเกิดขึ้นตามที่ผมพูดหรือไม่นะครับคุณไม่ต้องเชื่อผม ร้อยเปอร์เซ็นต์ แต่ผมอยากให้คุณนะครับนำไปปรับใช้นำไปเป็นสิ่งเตือนใจนำไปปรับใช้ในการใช้ชีวิตว่าทุกนาทีมีค่าอย่าประมาทเป็นอันขาดนะครับ สุดท้ายนี้ครับผมขออำนาจสิ่งศักดิ์สิทธิ์ครับที่ทุกคนทุกท่านเคารพนับถือครับอำนวยอวยชัยอวยพรครับให้คุณประสบความสำเร็จร่ำรวยเป็นเศรษฐีร้อยล้านพันล้านภายในสามวันเจ็ดวันที่สำคัญผมขอให้คุณและครอบครัวครับมีสุขภาพพลานามัยที่แข็งแรงสมบูรณ์อย่าเจ็บอย่าจนครับขอบพระคุณทุกคนทุกท่านครับที่รับชมรับฟังสวัสดีครับ